อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะเด็กๆกับการเรียนออนไลน์ Good morning student, how are you today? คุณครูคิดว่าเด็กๆคงจะสบายดีนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือ Can Do First Step นะคะ Workbook นะคะ เล่มนี้เป็น Workbook นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียน Student Book ไปนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียน Workbook นะคะแล้วพร้อมด้วยดินสอแล้วก็ยางลบแล้วก็สีให้เรียบร้อยนะคะ เราจะเริ่มเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้า 2 เลยนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้า 2 นะคะ Unit 1 นะคะ Unit 1 at school ที่โรงเรียนนะคะ ยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องโรงเรียนอยู่นะคะคำสั่งข้อที่ 1 นะคะก็บอกว่า find the school find the school ก็คือให้เราหาโรงเรียนนั่นก็คือให้เราลากเส้นนะคะ school bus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  ก็คือรถโดยสารโรงเรียนนะคะ หรือบัสของโรงเรียนนั่นเอง ก็คือเราจะขับรถบัสของโรงเรียนนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปโรงเรียนนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นเลยนะคะ ไปหาโรงเรียนนะคะลากเส้นอย่างนี้เลยนะคะ School อยู่ตรงไหนคะ School อยู่ตรงนี้นะคะ School ก็คือโรงเรียน ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะในคำสั่งข้อที่ 1 นะคะคำสั่งข้อที่ 2เขาก็บอกว่า trace the letter S trace the letter S ก็คือให้เราเขียนตามรอยเส้นปะนะคะ ตัว S นะคะคำศัพท์คำนี้ก็คือคำว่า school bus นะคะ ก็คือตัว S นั่นเอง S ข้างหน้านะคะ แล้วก็ S ข้างหลังนะคะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะในหน้า 2 นี้นะคะ เปิดหน้าถัดไปเลยนะคะ หน้าถัดไปนะคะเขาบอกว่า trace and color trace and color เขาบอกว่าให้เราลากเส้นตามรอยเส้นปะนี้นะคะ อันนี้เด็กๆคิดว่ามันคืออะไรคะ มันคือธงใช่ไหมคะ The flag the flag the flag ก็คือธงชาตินั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆลากเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นรูปธงชาติใช่ไหมคะ คราวนี้ให้เด็กๆทำอะไรเอ่ย ระบายสีนะคะ ตามสีที่เขากำหนดให้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังแล้วคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ ในช่องแรกนะคะก็คือ red red color สีอะไรนะคะ สีแดงนะคะ ต่อไป white color นะคะ ในช่องนี้จะต้อง white color white color เราก็ไม่ต้องระบายนะคะ ในเมื่อเป็นสีขาวนั่นเองนะคะ ต่อไปแถบที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ตรงกลางก็คือ blue color นะคะ สีน้ำเงินนะคะ ในช่องนี้เราจะระบายด้วยสีน้ำเงินนะคะ ถัดมาเป็น white color ก็คือสีขาวนะคะ สีขาวเราก็ไม่ต้องระบายนะคะ ต่อไปก็เป็น red color นะคะ ก็คือสีแดงนะคะ สีแดงเราก็ระบายด้วยสีแดงนะคะ เมื่อระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะในหน้า 3 นะคะ ถ้าเด็กๆขยันก็ระบายโรงเรียนกับเด็กนักเรียนด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากระบายแล้วไม่ไหวแล้วก็ระบายแค่ธงอย่างเดียวนะคะ เปิดหน้าถัดไปเลยค่ะ เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วหน้า 3 เราเปิดหน้าถัดไปเลย หน้า 4 นะคะ หน้า 4 เขาบอกว่า count write the number and color count ก็คือให้เรานับนะคะ นับอะไร นับลิงนะคะ monkey monkey ในรูปนี้มี monkey อยู่นะคะ มีลิงอยู่ กี่ตัวนั้นคุณครูไม่ทราบให้เด็กๆนับก่อนเลยนะคะ ลิงมีกี่ตัวนะคะ Write the number แล้วให้เราเขียนตัวเลข I can see แล้วก็มีสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ monkeys มีลิงกี่ตัวนะคะ ให้เด็กๆนับลิงเสร็จเรียบร้อยแล้วเขียนตัวเลขในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ and color และให้ระบายสีให้สวยงามนะคะ นับลิงแล้วเขียนตัวเลขในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ แล้วก็ระบายสีนะคะ ในคำสั่งข้อที่ 4 คำสั่งข้อที่ 5เขาบอกว่าอะไร Trace the letter M Trace the letter M ก็คือให้เราเขียนตามรอยเส้นประตัว M นั่นเองนะคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นประได้เลยนะคะ ไม่ต้องเขียนเองนะคะ อันนี้ง่าย ๆนะคะ ฝึกเขียนพยัญชนะนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จในหน้า 4 แล้วก็เปิดหน้าถัดไปเลยนะคะ หน้า 5 อันนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นหน้าสุดท้ายแล้วของ Unit 1 นะคะ ก็คือให้เราทำอะไร color the bag with number ก็คือให้เราระบายสีกระเป๋า เฉพาะใบที่เขียนตัวเลขนะคะ กระเป๋าใบที่เขียนตัวเลขเท่านั้น ส่วนใบไหนที่เป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษไม่ต้องระบายนะคะ ระบายสีอะไรได้ ก็แล้วแต่เด็กๆเลยค่ะ ตามจินตนาการเลยเด็กๆอยากจะระบายสีอะไรก็ได้นะคะ ไม่ได้บังคับนะคะ แต่ระบายกระเป๋าใบที่เขียนตัวเลขเท่านั้นนะคะ ใบที่เขียนตัวเลขเท่านั้น ส่วนใบไหนที่เขียนเป็นพยัญชนะไม่ต้องระบายนะคะ เป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษไม่ต้องระบายนะคะ เมื่อเด็กๆทำ ข้อ 6 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูข้อ 7 เขาบอกว่า trace the letter N trace the letter N ก็คือให้เราเขียนตัว N ตามรอยเส้นประนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว และทำเสร็จเรียบร้อยหมดทุกหน้าแล้ว เด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูทางช่องแชทส่วนตัวของคุณครูนะคะ คุณครูรอดูผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ See you later. Goodbye.